กระเป๋ากระเป๋าเยอะมาก ว้าวว้าวกระเป๋าเยอะมาก เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะขึ้นทางด่วนกันนะคะ
โอ้โห
ขึ้นทางด่วนไปลง สุวรรณภูมิเลย ก็เดินทางน่าจะประมาณไม่ถึง ยี่สิบ นาทีเนาะประมาณสิบสิบ
ไม่เกิน
สิบห้า นาทีก็น่าจะถึงละ
ใช่
เพราะว่าขึ้นทางด่วนไปก็แป๊บเดียวรถไม่ติด
เดียวไม่รถติด
รถยังไม่ติดเพราะช่วงนี้คนกำลังทำงานอยู่
หรือว่าเรียนเด็กเรียน
ใช่ ส่วนโรงเรียนอื่นเขาก็มีมีบางโรงเรียนก็ปิดเทอมแล้วเนาะ
บาง หยุด ใช่
แต่ว่า
แต่ว่าหนูยังไม่ปิดเทอม
อ่าของหนูโรงเรียนหนูยังไม่ปิดเทอมแค่แค่หยุด แค่หยุดคุณครูประชุมแค่นั้นเอง
ใช่อยู่ต่อครูประชุม
โอเค ก็เดี๋ยวอีกประมาณสัก สิบห้านาทีถึงแล้วเราเจอกันอีกสิบห้านาที
โอเค
โอเค
บาย ตอนนี้นี่เซ็นทรัลวิลเลจ เข้า
ถึงแล
เลี้ยว้เข้า
ว
ถึงแล้วอันนี้น่าจะ เป็นประมาณ เที่ยง สี่สิบสาม ใช่หน่อย ว้าวนี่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 ดูดีดูดีดูดีโล่งอู้มี
หาที่จอดรถก่อน
เอ็ม จี ด้วย นี่โล่งหน่อยนึง ตอนนี้เราจะเข้าเซ็นทรัลวิลเลจ เดินอยู่ แดดร้อนมากเลย ตอนนี้ไม่ไหว
ลืมเอาแว่นมาเนาะพี่อ่ะถึงไม่ได้แม่ถึงแล้ว
นี่เซ็นทรัลวิลเลจ นี่นี่ไงคริสต์มาสทรี
เราเข้าไปเราต้องไปสแกนกันนะ
คริสต์มาสทรี ว้าว
อ่าเพีย
ตอนเข้าห้องก็ต้อง นี่
สวยมากเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันก่อน
แต่
ตอนนี้โอ้โห ฟิลล่าลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครเห็นบ้างมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ไหนกันก่อนดี
ไปดู ไปดูรอบนอกกันไหม
เยอะมาก อ่า เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันก่อนเนาะ
อ่า โอ้
ว้าว เฮ้ย
ถอดหน้ากากได้ไหมนะ
อันโฟหรือเอาเลสอันทู
ถอดหน้ากากก็ได้
ไม่ใช่ เขาให้ใส่หน้ากากไว้ ว้าว แบรนด์เนม แบรนด์เนมทุกชนิดลด ลดเยอะมากนะคะ ส่วนมากก็ลดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
นี่ร้านชุดว่ายน้ำ
ไม่ต้องพูดละ
นี่แน่ ว้าวร้าน
ได้หลังบ่ายสองได้
โอ้ อันนี้ก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
A to Z ก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ โอ้
โอ้รองเท้าสวย
จะไปดูทีหลัง
ดูเสื้อผ้าเนี่ย
โอ้โล่งมากเลย
ส่วนมากเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะเจ็ดสิบอันนี้ก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
หลายร้านเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ส่วนมากจะเจ็ดส่วนมากจะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ซะเยอะ
ลมเย็นสบาย
อ่ะ ปีสองพันปีสองพัน
ฮะ มันก็จีศูนย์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 
ปีสองพันก็ลดแต่ไม่รู้ลดเท่าไหร่
โอ้ยอันนี้มันบอกว่ามังมีสี อ่านไม่เป็น
มั่งมีสีสุข อ่านไม่เป็นเหรอ
อ่ะอ่ะ
แจ็คแอนโก
จะจอน
อืม
นี่ร้าน แต่มันบอกมีแต่แต่ ใครสักร้านนี้ ว้าวร้าน ร้านของผู้ชายเสื้อผ้า ร้านผู้ชาย
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนี่พี่ย่าต้องเข้าร้านนี้เสื้อผ้าเยอะ
ใช่อาตินให้อาตินด้วย ว้าว
เดี๋ยวเราจะไปเดินวนกันก่อนรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปดู ของที่เราจะซื้อกัน
กัน โอ้นี่ร้านเค้ก
เดี๋ยวเราดูว่าเราจะได้อะไรบ้าง
เราจะเข้าร้านอะไรก่อน
พี่อยากได้อะไรก่อนคะ
เออว้าว
มิโดมิโดสวัสดีจ้า
ตัวนี้กายอยากได้ ว้าว ว้าว
ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษนะคะลดสามสิบแต่ว่า on top เพิ่มอีกสามสิบ ราคาจากป้ายอ๋อ
ว้าว
เห็นเสื้อผ้าเอาค่ะ ดูก่อนเนาะ ได้ดูก่อนเนาะ เสื้อสวย หมื่นเจ็ดห้าร้อยนะคะอืม กระเป๋าตังค์นะแม่ดูกระเป๋าตังค์
อันนี้
มีตรงนี้นะคะ
มีแค่ตรงนี้เหรอกระเป๋าตังค์
เปิดดูได้
มีสีแดงไหม
สีแดงอยู่ด้านนู้น
ไหน ดูกระเป๋าตังค์กัน
นี่
ไหนข้างล่างอ๋ออันนี้เป็นเป๋าสั้นแม่ชอบยาวเอากระเป๋ายาวสิคะ แบบยาวไหนดูจะปีใหม่แล้วเราต้องเอากระเป๋าตังค์
ม่วง
สีทองก็สวยดีเนาะ
จะเป็นใบสั้นใบยาวไม่มี
แบบยาวมีไหม เอาเหรอ
ใช่
โอ้ยแม่ชอบแบบยาวแม่ไม่ชอบ
เอานี้ เอาสีอื่นก็ได้ อันนี้
แม่ชอบแบบยาว
เนี่ย
ถ่ายให้เห็นสิคะว่ามันเป็นยังไง
นี่ชอบแบบไหน
ชอบแบบไหนกันเอ่ยกระเป๋าตังค์
เป่าตั้งอันนี้ นี่ นี่
แม่อยากได้สีแดงอ่ะมันไม่มีสีแดงเนาะ
นี่
มีแต่แบบนี้
นี
ใบเท่าไหร่คะนะ
่
เอ่อ รุ่นนี้อยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยลดแล้วจะอยู่ที่ประมาณ
ใบนี้เหลือหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย
นี่
ลดแล้วอยู่ที่หกพันสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาท
เท่าไหร่นะ
หกพันสามร้อยยี่สิบ
หกพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด
โอ้โห โอ้ยเดียว
ว้าว แต่ไม่อยาก
นี่คริสต์มาส ตรงนี้ก็มีน้ำพุด้วยนะคะ ว้าวแปลก
อ่ะย้อยเลยละ
นี่
นี่ไมเคิลคอ ร้านไมเคิลคอเสื้อผ้ากระเป๋า
Oh my god
อันนี้กำลังฮิต
เดี๋ยวพาทัวร์รอบๆหมดเลยก่อนนะ
ไมเคิลคอก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ว้าว my god my god
นี่เป็นแว่นของ Ray-Ban Ray-Ban เท่าไหร่เอ่ยเจ็ดพันแปด ตัวนี้เจ็ดพันแปด เจ็ดพันแปดร้อยบาทนะคะ
ตอนนี้
ขาลูก ไม่เอาลูกอันนั้นมันของผู้ใหญ่ค่ะไม่ใช่ของเด็กเดี๋ยวของเด็กแม่ค่อยไปซื้อให้ Ray-Ban สวยๆนี่ก็อันนี้เจ็ดพัน ว้าวสวยดีเจ็ดพันลดห้าเปอร์เซ็นต์ ลดน้อยอันเนี้ยห้าเปอร์เซ็นต์ ไหนดูอันนี้ล่ะ นี่ก็เจ็ดพัน
เป็นหนูจะได้อะไร
นี่ไซส์อะไรเนี่ย โอ้อันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่ อันนี้ใหญ่อยู่
อาคารอ่ะอาจจะถึงไกลๆเลย
ก็นี่ไงเดี๋ยวไปดูรองเท้าของพอลดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้มีแอร์หน่อย
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ Michael Kors คอลเลกชันสีแดงมา
ว้าว
Michael Kors Michael Kors
พี่จ้า
Victoria's Secret
โอ้ Victoria's Secret Victoria's Secret เซน
เอา
นี่หลักของเด็ก
ตอนนี้เรามาคลังรองเท้าแล้วนะคะ Adidas นี่สวยไหม เยอะมากเลือกไม่ถูก เลือกเอาไหน ว้าว นี่จาก สี่พันห้าร้อย เหลือ สองพันสองร้อยห้าสิบ ก็สวยดีเนาะ เท่ไปเลย มันจะเป็นเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าทั้งผู้ชายและผู้หญิง พี่ยาขามาดูรองเท้าลูก เป็นรองเท้า
ไม่มีอันชอบไม่มีไม่ไม่
หารองเท้าเด็กก่อน อันนี้ยังเป็นรองเท้าผู้ใหญ่อยู่ หาดูสิคะรองเท้าเด็กอยู่ตรงไหนเอ่ย มันเยอะจัดค่ะ หาไม่เจอรองเท้าไม่รู้ ของเด็กของผู้ใหญ่มันเยอะมาก
ไม่มีของเด็กเลย
นี่ แต่เราหาไม่เจอ
ไม่มันไม่มี
อยู่ตรงนี้แหละ
มันหมดแล้ว
หรือว่าอันแรกนู่นหรอรองเท้าเด็ก
ไม่ใช่น้องนี่ไง
ก็สวยดีนะ ไปลองไปหาข้างหน้าสิคะ
ไปไหนอีก
เป็นไนกี้อีกเหรอลูก แม่เริ่มเหนื่อยแล้วนะเนี่ย หมดตังค์เยอะแล้วด้วย นี่รองเท้าทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นช็อปรองเท้าทั้งหมดเลย ค่ะ พี่แม่ว่ารองเท้าเด็กอยู่ตรงนี้แหละลูก นี่ไงรองเท้าเด็กนี่ไง
อันนี้รองเท้าสปอร์ต
ไม่ มันอยู่ฝั่งนู้น นี่ฝั่งนี้ก็มีพี่ย่าเนี่ย ของเด็กเนี่ย
ไอ
เนี่ยต้องเลือกดู หนูต้องดูที่กล่อง ลองไปดูดิ น่าจะฝั่งหน้าหน้าโน่นหรอมั้ง อันนี้รองเท้าเด็กนี่มีแต่สองสองแถวนี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เป็นรองเท้าอะไรเอ่ย
เนี่ยรองเท้าผ้าใบ
ถ้ารองเท้าว่ามันอยู่โซนนู้นอันนี้
ตอนนี้เรามาดูไนกี้แล้วนะคะ ไนกี้เด็กนี่ไงพี่ไนกี้เด็ก เอ้ย อันนี้มี มีหลายยี่ห้อ มีทั้ง Fila Nike อ๋อ นี่ดู นี่ดูมีหลากหลายยี่ห้อลูก มีหลากหลายแบรนด์ อันนี้เป็นซูเปอร์สปอร์ต ดูค่ะรองเท้าเด็กอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงไหนเอ่ยรองเท้าเด็ก อันนี้น่าจะเป็นของผู้ใหญ่เนาะ ไปพี่ยามาดู รองเท้าเด็กก็นี่ไงน่าจะเป็นรองเท้าเด็กแล้วนะนี่พี่ย่า จากเก้าร้อยเหลือเก้าร้อยเก้าสิบเหลือสามร้อยเก้าสิบ อันไหน ฟิตล่าของฟิตล่า
ไม่มี
หาดู เราไปหาดูอีกทีสิ ของเด็กมีไหม รองเท้าเด็กค่อนข้างหายาก ของผู้ใหญ่จะเยอะกว่า
เช่นรองเท้าแตะ
ดูรองเท้าแตะ ไหนรองเท้าแตะ รองเท้าแตะของอะไร ของ Adidas รองเท้าแตะ เจ็ดร้อยคู่ละเจ็ดร้อย รองเท้าแตะ Adidas ฟิตล่า อะไรลูก กระเป๋า แบ็คแพ็คไม่เอาแล้วกระเป๋ากระเป๋าหนูเยอะละ ไป มามา ไม่มีน่าจะมีแต่ตรงนั้นนะลูก เดี๋ยวไปดูข้างหน้าซิปะ
อ้าว
เหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์
ว้าว ออกสิบเปอร์เซ็นต์ นี
แทบจะมีทุกแบรนด์
่ คือแบนเลย นี่ โอ๊ยข้างในมีช้างน้อย
อืม
โล่งมากเลยเพราะว่าคนไปทำงานกับเรียนไอ้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูมาก
ปูมาซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ว้าวอุ้ย ของเท้าเต็ม
มีของเด็กด้วย
ผู้ใหญ่ก็มี
ของเด็กของผู้ใหญ่ อันนี้อะไรนี่แชมเปี้ยนแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนอ่ะถ่ายแชมเปี้ยนก่อน
ฉันเปลี่ยน รอบเลย เปีย เปียเปียเปีย นี่มีน้ำพุเล็กๆแดดร้อน
ข้างนอก เดี๋ยวค่ะ
ว้าวนี่ Fresh me โคดีกว่า
เพย์บอยลดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ว่า Playboy เซล